โอ้เอยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเรา จะมัวเศร้าอยู่ทำไม เขาเคยบอกรักเรา ทำไมเขามาเปลี่ยนใจ เขายังเฝ้าทำลาย สร้างแผลใจให้กับเรา อยากจะตัดใจ อยากลืมเขาไปจากใจเรา ลืมความรักครั้งเก่า ที่ยังเฝ้าหลอกหลอนใจ สวัสดีค่ะ Good afternoon Good night Kid สวัสดี FC ที่น่ารักในค่ำคืนวันอาทิตย์ ฝนตกชุ่มฉ่ำทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ วันนี้นะคะมาแล้วมาแล้ว topic ที่ 3 ของวันนี้บอกแล้วนางฟ้าจะยัดเยียดความสุขให้คุณผู้ฟังวันละ 3 คลิป 3 คลิปนะคะ <laughs> เพราะว่า YouTube บอกว่านางฟ้าขี้เกียจค่ะไม่ชอบอัพคลิป ได้ได้เดี๋ยวจัดให้จัดเต็มแบบว่าให้จุกๆ ให้คุณผู้ฟังตายคาอกตายคาเสียงกันทุกคืนเลย วันนี้นะคะ topic จอดำนะคะไพ่ที่จับได้นะคะ ยังไม่มีชื่อหัวข้อนะคะ ใบที่ 1 The Lover ใบที่ 2 The Fool ใบที่ 3 Wheel of Fortune มันยังไงยังไง อ่านยังไงดีอะเอา Wheel of Fortune ขึ้นมาคั่นกลาง The Lover กับ The Fool นางฟ้ามองว่ามีคนคนหนึ่งหรือใครบางคนที่ไม่ได้ติดต่อหาคุณเนิ่นนาน อาจจะเคยเป็นแฟนเก่าคนเก่าคนในอดีต หรือว่าคนที่คุณเคยรัก เคยเสน่หา เมื่อเขาได้มาเจอคุณในโลกปัจจุบันนี้ เขาเห็นพลังงานความสุขความ The Fool ของคุณ เขาตามเพลงเลยตัดใจไม่ได้ นางฟ้ามองว่าคนเก่าในอดีตของคุณกลับมาเจอคุณในเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองแบบว่าโอ้ modify ตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เมื่อก่อนคุณเป็นแบบไหนไม่รู้แต่พลังงานล่าสุดที่เขาได้เจอคุณคือ อุ๊ยสวยจังเลยขาวสวยหมวยอึมโอ้โห น้องนางจ้าไปทำอะไรมาทำไมถึงได้เอ็กแตกขนาดนี้ ไพ่ The Fool ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบว่า ผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีเหลือง สวย สง่า พริ้วเลยอะร่องลอยอยู่กลางแบบว่าธรรมชาติสายน้ำสายลมภูเขาแสงแดดใดๆก็แล้วแต่ พอเขาหันกลับมาที่คุณเสียดายอะทำไงอะเสียดายแล้วต้องทำยังไงอะคุณโสดหรือเปล่าคิดสละตะแล้วหากแม้ว่าคุณโสดนะกลับมาดีกว่ากลับมา take action อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตที่คุณเคยคบหรือไม่นางฟ้าไม่รู้แต่มันออก The Lover ขึ้นมาคนคนนี้เคยชอบคุณรักคุณเสน่หาคุณมากและกลับมาเจอคุณล่าสุดเกิดอาการอยากได้อะอยากได้ขึ้นมาซะงั้นอะ โอ้โหร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กงล้อของโชคชะตา Wheel of Fortune จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดให้คุณโสดเขาคิดแอบคิด manifest ในใจโสดเธอโสดเธอเพราะว่าเราจะจีบเธออีกรอบหนึ่งแล้วมีคนกำลังจะ take action หาคุณจีบคุณเพราะว่าเห็นพลังงานการเปลี่ยนไปของคุณคุณหลงรักเขาหลงรักคุณเพราะว่าคุณเป็นความแบบว่าสดใสน่ารักจริงใจมีเสน่ห์เสน่ห์ไม่ว่าจะในโซเชียลหรือว่าคนบอกเล่า90ถึงเรื่องราวของคุณที่บอกให้เขาฟัง นางฟ้ามองว่าตอนนี้นะคะมีคนเกิดวันพุธอังคารศุกร์อาทิตย์ Wheel of Fortune มีรูปสัตว์อะไรบ้างมีรูปสิงโตราศีสิงห์ปีขานได้นะคะปีขานปีจอปีมะโรงปีมะเสงปีงูปีไก่นะคะแล้วก็ปีฉลูปีวัวค่ะมองคุณซำเบิ่งคุณในโลกโซเชียลเห็นคุณและบางคนเจอคุณตัวเป็นๆแบบเดินแบบผ่านกันสวนกันเจอกันอุ๊ยทักแล้วแบบจำไม่ได้ใครกันนะคล้ายๆว่าเป็นคุณแต่พอเข้าไปใกล้ๆเอ๊ะนั่นไงเป็นคุณจริงๆด้วยน่ารักจังเลยเธอไปทำอะไรมาคนคนนี้ตกกระจายในความน่ารักขึ้นสะพรึงขึ้นของคุณบางคนอาจจะแบบว่าไปอัพอึมอัพหน้าแบบว่าอุ๊ยตัวขาวขึ้นขาวจั๊วะเลยอะไรเนี่ยเขาตกใจอุ๊ยเมื่อก่อนแบบดำแล่เป็นอีล่าดำแล่ดำคือมืออยู่บ้านนอกบ้านนา กลับมาคราวนี้ทำไมหนูถึงได้ขาวใสไร้แบบว่าซึ่งตำหนิใดๆนี่คือพลังงานวันนี้นะคะมีคน เคยรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เคยแอบชอบคุณหลงไหลใน ความน่ารักของคุณในอดีตแต่คาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นเลยคาดไม่ถึงว่ามาเจอคุณอีกทีจะน่ารักโดนใจได้ขนาดนี้มีคนกำลังแอบตกหลุมรักคุณอย่างจังและเป็นคนที่คุณไม่เคยสนใจและก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะกลับมาอีกรอบนึงค่ะกงล้อของโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำลังจะเหวี่ยงคุณสองคนให้มาปะกันแหมกำลังส่งลูกศรอาบความรักยิงไปที่คุณยิงไปที่เขาแล้วก็ให้มาคลิกกันไม่ใช่อาบยาพิษนะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าอาจจะดูเจ้าชู้หล่อเจ้าชู้เจ้าเล่ห์กะล่อนดูแบบ มีสาวๆรุมล้อมตามจีบตามชอบเขามากมายแต่เมื่อเขามาเจอคุณในโซเชียลอ่ะมันมีพลังงานใจเต้นตึบตับพลังงานของความร้อนรนร้อนรุ่มดีฟขั้นแบบว่าอุ๊ยทำไมรู้สึกหวั่นไหวกับคนคนนี้จังเลยทำไมรู้สึกหวั่นไหวกับคุณผู้ฟังจังเลยรู้สึกแปลกๆจังเลยรู้สึกแบบว่าหูก็เริ่มกระดิกแล้วอะ <laughs> รู้สึกแบบว่าหูกระดิกหางกระดิกไม่ใช่นะมันหมาแล้ว คือเขารู้สึกแบบว่าโอ๊ยขนลุกจังเลยอะเวลาได้พูดคุยกับคุณได้มองคุณได้ส่องคุณและเซฟคุณมาดูรูปคุณเนี่ย เอ๊ะทำไมเมื่อก่อนไม่ได้น่ารักแบบนี้นะ หรือเราไม่ได้พินิจพิเคราะห์เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าเจอในเวอร์ชั่นใส่แมสพอเจอคุณแบบถอดแมสน่ะแบบอุ๊ยสะพรึงน่ารักหรือเมื่อก่อนเจอคุณหน้าสดแต่พอวันนี้เจอคุณแต่งหน้าอุ๊ยคุณเปลี่ยนไปคุณดูแบบว่าดูนูดขึ้นดูเซ็กซี่ดูพราวขึ้นเขานะคะตกหลุมรักคุณอย่างจังและตอนนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือเราโสดนะราศีมิถุนเกิดเดือนมิถุนาเกิดเดือนมกราเกิดเดือนธันวากุมภามีนาคมอยากบอกคุณว่าเธอจ๋าตอนนี้เราโสดนะสนไหมสนไหมสนเปล่าสนเปล่า <laughs> ไปดูหนังกันสักเรื่องไหมจ๊ะหรือว่าอยากจะกินปากเป็ดทอดตำซั่วตำมั่วตำแตงเหมือนนางฟ้า เดี๋ยวพี่จะพาไปหรือจะกินอะไรอะสเวนซ่งสเวนเส้นบอนชอนใดๆก็แล้วแต่ได้หมดเลยถ้าสดชื่นแบบน้องเนี่ยพี่พาไปได้หมดเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้เจอคุณมันเนิ่นนานแล้ว6สัปดาห์6เดือน6ปีบวกบวกบวกมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็น6วันใดๆก็แล้วแต่คุณเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยคุณน่ารักขึ้นคุณสดใสคุณอาจจะเพิ่งไปตัดผมใหม่ตอนแรกคุณอาจจะผมยาวคุณอาจจะไปตัดผมบ๊อบผมสั้นหรือว่าเป็นสไลด์เป็นแบบว่าลากมาลากไซใดๆก็แล้วแต่ ลุคที่เปลี่ยนไปของคุณผู้ฟังทำให้เขาแบบโอ้เอ๋ยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขาเขาลืมคุณไม่ได้ค่ะภาพเก่าในอดีตหรือหากแม้ว่าคุณเคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่สถาบันที่เรียนมาด้วยกันน่ะเขาแบบเคยแบบว่าอาจจะเคยแอบชอบคุณแต่ตอนนั้นคุณอาจจะแบบว่าไม่สนใจคุณอาจจะมีแฟนใดๆก็แล้วแต่ แต่มาเจอคุณอีกครั้งตอนนี้ในโซเชียลโอ้โหแม่เจ้าโอ้โหอะเฮืออะไรแบบนั้น <laughs> ประมาณว่าโอ้โหทำไมถึงได้อึมสยิมกึ๋ยขนาดนี้คุณอาจจะอึมขึ้นน่ารักขึ้นขาวจั๊วหน้าเจี๊ยบไปหมดเลยพลังงานของเขาว่าจัดเต็มเลยหื่นใส่คุณสุดฤทธิ์แต่คุณผู้ฟังก็แบบใครอ่ะไม่รู้จักจำไม่ได้อ่ะไม่รู้สินะตอนนี้ดาวเปลี่ยนไปแล้วดาวจำไม่ได้ประมาณว่าแบบเหมือนเพลงดาวมหาลัยอ่ะคือแบบ คุณจำคนที่แบบชอบคุณรักคุณเคยปลื้มคุณชื่นชมคุณไม่ได้แต่เขาคือแบบว่าเพ้อเลยอ่ะเจอคุณผู้ฟังนะขอแอดไลน์แอดแบบว่านู่นนี่นั่นน่ะ ทักหาคุณส่งสติกเกอร์หาคุณแต่คุณผู้ฟังก็แบบเฉยๆอ่ะจริงเหรอได้ข่าวว่าพี่เจ้าชู้นะหนูไม่คุยกับคนเจ้าชู้นะได้ข่าวว่าพี่สาวตึมนะหนูไม่อยากยุ่งกับพี่นะคนเกิดเดือนมิถุนาราศีเมถุนนะคะแล้วก็มีWheel of Fortune นะคะคนเกิดเดือนธันวาคมนะคะราศีธนูได้ราศีมังกรได้แล้วก็ The Fool The Fool ราศี กุมราศีมีนได้ อยากบอกคุณว่าตอนนี้นะ ใจเขาอะฟูเหมือนตัวคุณเลย คือแบบอุ๊ยรู้สึกว่าแบบลุ้นน่ะลุ้นในความสัมพันธ์ หากแม้ว่าจะชวนคุณไปเดทนะ ไปทานข้าว ไปทำอะไรนู่นนี่นั่นด้วยกันเดินเล่นจ็อกกิ้งด้วยกันคุณจะโอเคไหม ตอนนี้ใจเขาระส่ำมากๆเลยค่ะ ได้แต่แบบว่าสวดมนต์ร้องขอมาฟังไพ่ตามช่องนั้นช่องนี้ว่าจะทำยังไงดีที่จะแบบว่าสอยคุณมาแบบว่าเป็นแฟนเป็นคนคุยที่พิเศษเป็นคนพิเศษใส่ไข่10ฟองเลยก็ได้ พลังงานของคนเกิดเดือนมิถุนายนตอนนี้นะคะฟูมากเพราะว่ามองคุณคือที่รัก และตอนนี้เขาเห็นความน่ารักออร่าความกระจ่าง ตั้งแต่หัวจรดเท้าของคุณชอบไปหมดซะทุกส่วนเลย มีคนกำลังชอบคุณคลั่งไคล้คลั่งรักเสน่หา แล้วก็อยากจีบอยาก take action คุณหนักมากค่ะ และเป็นคนที่เกิดเดือนมิถุนายนณตอนนี้คือเขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมเราเอาจริงนะ เราไม่ได้มาเล่นๆนะ ตอนนั้นเธอไม่โสดเธอมีแฟนเราก็ยังชอบเธอ ยังคลั่งไคล้เธอยังปลื้มเธอ แต่มาตอนนี้ได้ข่าวว่าเธอโสดแล้วนี่ฟูเชียวล่ะ คุณผู้ฟังอาจจะแบบว่า เมื่อก่อนคุณผู้ฟังอาจจะแบบใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยใส่แว่นผมตรง ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะแบบเปลี่ยนไปเป็นแบบทำเลสิกใส่ คอนแทคเลนส์ติดขนตาปลอมโอ้โฮแล้วแบบไปอัพอึมนิดนึงใส่แบบว่าคอร์เซ็ตนิดนึงทำให้แบบว่าสะบึ้มขึ้นเขาเห็นแล้วเขาแบบอดใจไม่ไหวอะหักห้ามใจไม่ไหวอะต้องจีบตอนนี้นะคะคนคนนี้นะคะพลังงานของเขาคือต้องจีบให้ได้ต้องจีบให้ติดรวบหัวรวบหางต้องได้ฟัดต้องได้รัดต้องได้นัว คิดสละตะคุณผู้ฟังก็แบบน่ากลัวจังเลยนางฟ้าหื่นๆแบบนี้เราไม่เอานะโรคจิตบ้ากาม <laughs> พลังงานของคุณผู้ฟังก็คือแบบไม่เอาอะนางฟ้าหลอกหลอนอะหลอนจังเลยอะไม่เขาชอบคุณจริงๆอาจจะชอบคุณมาเนิ่นนานก็ได้แล้วบางคนนะคะ ก็อย่างที่บอกอะขนาดตอนนั้นที่คุณมีแฟนแล้วยังแบบว่ายังมาสารภาพว่าแบบปลื้มคุณคลั่งไคล้คุณกดไลค์แล้ว คอมเมนต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะแต่คุณไม่ได้สนใจไงเพราะตอนนั้นคุณมีแฟนแต่หากแม้ว่าตอนนี้คุณ move on หรือว่าเริ่มโสดเนี่ยคนคนนี้นะคะอยากจัดเต็มเลยอยากเข้าหาคุณแบบว่าจุกๆเลย Wheel of Fortune ยังไงคุณก็หนีเขาไม่พ้นหรอกเขาอยากบอกว่าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะส่งคุณผู้ฟังมาให้เขาแล้วอะยังไงคุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่าโดนยัดเยียดความเป็นคนพิเศษใส่ไข่10ฟองจากเขาโดนยัดเยียดความเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคนที่แบบว่าคอยแบบเสน่หาโรแมนติกกับคุณ เขาอยากให้คุณเปิดใจเขาอยากให้คุณรู้ว่าเป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาทรวงเขาไม่อยากให้คุณโสดอะถึงคุณจะเพิ่งโสดมาก็เหอะเขาพร้อมเสียบเขาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องโสดหรอกนะมาเป็นแฟนพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปแบบว่า ไปเหนือล่องใต้ไปเสม็ดเสร็จทุกรายใดๆก็แล้วแต่น้องจะไปทะเลไหนแต่พี่อยากไปเสม็ดมากเลย <laughs> ประมาณนั้นนะคะนี่คือพลังงานน่ารักของคนเกิดเดือนมิถุนายน กุมภาพันธ์ มีนาคม ธันวาคมนะคะ แล้วก็มกราคม คลั่งไคล้อยากเจอเสน่หาอยากจีบคุณ อยากได้คุณอยากยัดเยียดความสุขให้คุณมากๆเลย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ รัก FC ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ก็ตื่นไปทำงาน happy happy นะคะ Good night kiss bye bye นะคะ